ร่างนี้ค่าพลังโคตรโหด รีวิวHarry Kane ครับ โดย Harry Kane ร่างนี้อยู่ในแพ็ค Player of the Week ประจำสัปดาห์นี้รวมบูนตันอยู่ที่ 102 นะครับ บอกเลยว่าเป็นร่างที่มีค่าพลังเยอะที่สุดแล้วนะสำหรับ Harry Kane นะครับ โดยเขามาพร้อมกับสไตล์ Fox in the Box นะผมจะเป็นสไตล์ยิงอยู่ในกรอบเขตโทษนะครับตัวนี้ด้วยค่าพลังที่โดดเด่นสำหรับร่างนี้ก็คือการครองบอลและก็การเลี้ยงบอลของเขานะครับผมถือว่าทำได้ดีมากๆเลยนะรวมถึงการส่งบอลครับ แล้วก็การจบสกอร์ก็ถือว่าทำได้ดีมากๆเลยนะครับทุกคน ลูกโหม่งลูกกลางอากาศนี่โหยไว้ใจได้ครับ และร่างนี้ถือว่าเป็นร่างที่วิ่งไวที่สุดของพี่แกแล้วนะครับ แล้วยิงโคตรแรงครับ สกิลก็ให้มาครบเลยนะผมสกิลยิงไกลแล้วก็สกิลปั่นบอลนะครับ โอ้โหสกิลแย่งโหม่งก็มีครับ heading ก็มีโอ้โหครบเครื่องครับตัวนี้ ความรู้สึกหลังที่ได้เล่น Harry Kane ถือว่าเป็นตัวที่แบบโอ้โหมันพลิ้วอยู่นะตัวเนี้ย ก็คือมันเลี้ยงบอลได้ทุกคนคือไม่ได้ช้านะ ความเร็วของเขาก็ไม่ได้ช้าครับถ้าเทียบกับร่างเก่าๆเขานะ แล้วก็การครองบอลถือว่าการเลี้ยงบอลการพลิกบอลเนี้ยถือว่าทำได้ดีมากๆเลยถือว่าทำได้ดีที่สุดของร่างเขาเลยนะทุกคน ลูกยิงไกลนี่ถือว่าไว้ใจได้เลยนะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งเรื่องของการโหม่งครับทุกคนโหบอกเลยว่าทำได้ดีมากๆเลยนะ ก็คือความแข็งแกร่งมีอ่ะอารมณ์เหมือนเล่นฮาแลนด์นะทุกคน แต่ว่าเขาจะพลิ้วกว่าครับ แต่ความเร็วเขาไม่ได้ถึงระดับฮาแลนด์นะครับ ถือว่าโอ้โหใครที่แบบ ขาดกองหน้าแบบ จบสกอร์โอ้โหตัวนี้ผมแนะนำเลยครับ แล้วทุกคนเล่นแล้วเป็นยังไงกันก็อย่าลืมคอมเมนต์มาพูดคุยกันนะครับผม ใครที่บอกในคลิปนี้ขอให้คุณได้ Harry Kane สวัสดีครับ